ดอนปู่ตาวังหันเขาบนเขาล่างเนาะ
มันว่าเดี๋ยวมันเจียวลงมันไม่ได้
เพิ่น ว่าก่อน
ฮะ
ซื้อสามสามสอง
ค่ะ
ถึก
งวดนั้นกระทึก
ถึก
งวดนี้กระทึกอีก
เพิ่นบอก
ใช้มันอยู่อยู่หรอก
สามสอง
ค่ะ
เข้าดาวมัน
สามสอง
ค่ะ
เลยบ่บอกหมู่วัด ในบ้านก็บอกหมู่วัดเขาบ่ซื้อ
ที่พ่อบอกเขา
เออ
บอกให้เขาซื้อสามสองเขาก็บ่ซื้อ
เขาบ่ซื้อ
อันอันหนึ่งสองสองหนึ่งได้บอกเขาบ่
อันบ่บ่บ่
ได้บอกแต่สามแปด
บ่บอกคือสามแปด
โอ้สามแปดนะบอก แต่ว่าไอ้หนึ่งสองนี่วันที่สิบห้าเนาะ
เพิ่น บ่ให้สามโตว่าซั่นเพิ่นให้แต่สองโตว่า
โอ้ หมายความว่าดอนเฮานี่เพิ่นเน้นสองโต
เรียก
จ้าแล้วก็เลขพ่อถาดอีกตัวใดเลขพ่อถาดนั่น
บอก ตัวเก่า ตัวเก่าตัวเก่าว่าซั่น
โอ้เพิ่นมาเลขเก้าสิมา
เมาเหล้า เมาเหล้า
ค่ะ
เขาเขา
<laughs> เลขเก้าสิมาเพิ่นจุดได้อีหยังก็สามหนึ่งสองเนาะ
เลยให้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าฉัน
อ่ะพ่อ พ่อจำว่าดีจ้า ว่าจังใดก็พ่อ
จะเริ่ม ศูนย์หกหกศูนย์
ศูนย์หกหกศูนย์ได้มาแตะไสเนาะบ้านนี้พี่น้อง
นี่ นี่นี่นี่
โอ้ยยังไงสัมภาษณ์
ฮะ
นี่นี่ เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี่
ฝันเห็นแปลกแปลกแปลก
ฝัน
แปลกแปลก
แปลกๆจังใดค่ะ
แปลกแปลกคือหกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ตัวแทงมันน่ะ
อืม ตัวเต็งมาเลยนี่
เออคือกัง ก็ไปก็มา
กลับไปกลับมา ฝันบ่อีพ่อ
ฝัน
ฝันต้องงวดนี่นะ
ตอน วันพอตึกเลขเนาะ
เมื่อวานนี่พ่อถึงเลข
ตึก
ว้าย ดีใจน้ำนี่พ่อ
ตึกสามแปด
ค่ะ
บอกบอกเจ๊ตังตัวเจ๊ตัง
บอก บอกอยู่
ว่า
ลูกบ่ได้เอา
บอก คือเธอ
ค่ะ
เขาทุกที่ สามแปดแปดหากล้องศูนย์แปด
ค่ะ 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 อื
สามแปด
ม
สามแปด
ค่ะ สามแปด
เฮ้ย
อีพ่อเว้าอยู่เนาะเลขถูกมันหักเนาะมันแตกเหรอ
เออ ว้าว ว้าว
ค่ะ
พูดให้ ฟัง
ค่ะ
พอตามกับบอก
อื
พอ
ม
พอใจเว้าเรื่อง จะตาดเว้าเรื่อง
จ้า แล้วก็เลขพ่อถาดอีกตัวใดเลขพ่อถาดนั่น
ตัวเก่า ตัวเก่าตัวเก่าว่าตัด
โอ้เพิ่นว่าเลขเก่าสิมา
เมาเหล้า เมาเหล้า
ค่ะ
เก่าเก่า
<laughs> เลขเก่าสิมาเพิ่นจุดได้อีหยังก็สามหนึ่งสองเนาะเมื่อวานนี่
เลยเลย เลยเจ้าเว้าเลย
ค่ะ แต่ว่าบัดนี้น่ะคุณ
กบกบบ่แล้วกบเอาว่ากบ กบ
โอ้ยังแท้คนนั้น
บ่ บ่เอากบละพ่อเฮา
นอกก็ได้
กบ
ดังลงดัง
เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่แหม เอฟ ซี รออยู่แหม สรุปก็คืองวดนี้อีพ่อน่ะฝันต่องวดแม่นบ่
ไม่ได้ปะ
พ่อ
โอ้กินก้อยเดียวเนี่ย
ฝันต่องวดแม่นบ่ ก็เลยว่าอันฝาก เอฟ ซี ไว้ตัวนี้เนาะ
หกศูนย์ศูนย์หก อย่าลืม
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันเขามาบอก
เขามาบอกเลยบ่
มาบอกรถๆเลย
อ๋อ
เออ
เขามาบอกอีพ่อเลย
อืม
บอกเป็นโตเลยบ่พ่อ
บอกไปโตเลย
อื ม
อ้าวอ้าวอ้าว
ค่ะ
มาเกิน
โอ้ยตีตีแล้วผม
อ้าว
ค่ะ
บ่
อ้าว
ตีน้ำดอก
อ้าว
ผมยากเรียก
คือเป็นจังซี่อันนี้
อืม
ไอ้ตีตีละ
โอ้ เขามาบอกเป็นโตเลย ก็คือศูนย์หกหกศูนย์บ่พ่อ
พ่อก็ ไกลเว้ย เรียกเต็มอยู่
อย่าลืมเด้อหกศูนย์ศูนย์หกว่าจัน
พ่อดอนปู่ตาวังหันเขาบนเขาล่างเนาะ
อืม
มันมัน
เพิ่น
ว่าเดี๋ยวมันเกี่ยวลงมันมีเวลาอยู่
ว่าก่อน
ฮะ
ซื้อสามสามสอง
นี่ไร
ค่ะ
ถึก
งวดนั้นก็ถึก
ถึก
งวดนี้ก็ถึกอีก
พูดเดี๋ยว ได้เดี๋ยว
เพิ่นบอก
ใช้มันอยู่อยู่หรอก
สามสอง
<laughs> ค่ะ
เข้าดาวนู่นนี่
สามสอง
ค่ะ
เลยพอบอกหมู่เบิด ในบ้านก็บอกหมู่เบิดเขาบ่ซื้อ
อีพ่อบอกเขา
เออ
บอกให้เขาซื้อสามสอง เขาก็บ่ซื้อ
เขาบ่ซื้อ
อันอันหนึ่งสองสองหนึ่งได้บอกเขาบ่
อันบ่บ่
ได้บอกแต่สามแปด
บ่ บ่บอกคือสามแปด
โอ้สามแปดน่ะบอก แต่ว่าไอ้หนึ่งสองนี่วันที่สิบห้าเนาะ
เพิ่น บ่ให้ สามโตว่าซั่น
โอ
เพิ่นให้แต่สองโตว่า
้ หมายความว่าดอนเฮานี่เพิ่นเน้นสองโต คันสามโตเพิ่นยังบ่ทันได้ให้
อืม
โอ้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยเนาะพ่อเนาะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใจ เพิ่น มาใส่ชุดขาวเลย
ฮะ
คือที่ร้อนเนาะ
ในฝันน่ะ
ชุดขาว ขาว
อืม
เล็กขาว เดิมรอบบ้าน น้องบ่แรงเอาเดินรอบบ้านรอบบ้าน
อ๋อ ปู่เฮานี่สิใส่ชุดขาว
เออ ชุดขาว
เพิ่นสิลาดตระเวนบ่พ่อรึจั่งใดคะ
เออ ลาดตระเวน
ว่าอั่นไทบ้านอยู่ดีมีสุขบ่จั่งซี้บ่คะ
จักที่
ค่ะ
เพิ่นบอก
ค่ะ
มาทุกปีเลย
ค่ะ
เราจะเลยตัดโคไม้ก็บ่ได้
ห้ามตัด
ตัดโคไม้บ่ได้ ตัดตายสดๆเลย
ค่ะ อื ม
สองคนละ
คันตัดนี่สิบ่อยู่ดีมีแรง
สองคนแล้ว
ค่ะ
ตายสดๆเลย
ค่ะ ก็คือมันเป็นแบบว่า เอ่อ ถ้าเป็นบ้านเรานี่เป็นสิ่งที่มองบ่เห็น
เพิ่นหวง
เป็นสิ่ง เอ่อ ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นให้ความอยู่ดีมีแรงกับไทบ้านไทเมืองคู่บ้านคู่เมืองสิบ่ค่ะพ่อ แล้วก็อิหยังเกาะ แล้วก็เพิ่นก็จะให้โชคจั่งซี้เนาะ
อืม
ก็ถ้าเบิ่งว่าแต่ละปีนี่อุดมสมบูรณ์บ่แม่นบ่
แม่น
ปีนี้อุดมสมบูรณ์แม่นบ่
ปีนี้ ฝนอยากขาดขาดเขินเขินเพิ่นบอกแล้ว
มัน
ไปแจ้งไปว่า
อ่า
ตัวเท้าไปแจ้ง
มื้อที่เราไปมื้อนั้นนั่นมันก็ออกเก้าศูนย์แม่นบ่นั่นน้อนะคะ
ฝนเขาที่ดีว่าท่านเพื่อเขาที่ดี
ค่ะ อือค่ะ
ว่าท่าน
เขาสิดี
ว่าฝนที่ขาดเขินเขินว่าท่าน
อ่า ฝนก็ขาดไผเอาทันก็ทันน้อไผอันกักน้ำไว้ทันก็ทันน้อค่ะ
แม่นี่
อ่า บัด
เอาก็ไปนั่งทำไมนั่ง
ปีนี้เราสิเลี้ยงดอนมื้อใดพ่อ
ฮะ
ปีนี้เขาเลี้ยงดอน
จะโห
เดือนหก
คือเขาเอาล่ะ
คือเก่าเดือนหก
คือเขาเอา
อืม พ่อทุกครั้งเราเลี้ยงดอนนี่เลขเข้าซุเทื่อแม่นบ่
อืม
ยังว่ามันออกมาแต่มันบุคายเก็บของ
อ๋อ เลขเข้าซุเทื่อถ้าเราเลี้ยงดอนเนาะ ค่ะ
ตะปู
แต่บ่เฮ็ดหยังอยู่เกี่ยว
ค่ะ
ผู้
กินโลด
ไว้เลย
อืม
ก็ไอ้
ยับมาพี่เก็บเข้ามา
พ่อใหญ่ผู้เยี่ยนนี่ล่ะ
ตันทางเพิ่น
ค่ะ
ไอ้
สัมภาษณ์อยู่
ค่ะ
ไว้เลยมันตายแล้ว
อืม
เพิ่น ก็จะมีพ่นเนาะพ่นผู้เอาเห็นนั่น
อืม ค่ะ
พ่น
โพนปลวก
อืม
โอ้ จ้ะพ่อ
จังว่าโอ้ย
อันดอนเรานี่ เพิ่นสิให้โชคก็คือ หนึ่งเพิ่นจะไปเข้าความฝัน สองเพิ่นจะให้เลขธูปแม่นบ่ค่ะ งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่คือเข้าเลขธูปทั้งล่างทั้งบนใช่ไหมพ่อ
เลขทูปข้างล่างข้างบนเลย
อืม แต่พ่อนี่บ่ถูกหลายพี่น้องซาวบาท
เฮ้ยเจ้าบาทพุทธบาทพุทธา
<laughs> ค่ะ
เจ้าบาท
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งนะคะ พี่น้องก็ในคลิปต่อไปเนาะ คลิปหน้าเทื่อไปจุดธูปอีก เทื่อโชคเทื่อหมาน
กินก่อนเพิ่นน่ะ
ถ้าอยากทำบุญนำอั่นคุณพ่อก็ได้นะคะ อยู่ดอนปู่ตาเนาะ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยถูกหลายอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ เป็นแสนเป็นล้านเนาะ
โอ้ย ถึก เลยก็ ก็ไปซื้อตุ๊กตุ๊กตัว
ฮะ
เจอ รวดที่หนึ่ง
ค่ะ
รวดที่หนึ่ง เลขหกโตนไหม
รางวัลที่หนึ่ง ค่ะ
ลาดทางบ้านด้วย
โอ้ ไปจับเอารางวัลที่หนึ่งกะ จนได้สร้างเรือนเป็นหลัง อุ้ยสะอ่อนเด้ เอาสาธุเอาเด้อ
แต่ว่า ปีใหม่
ฮะ
ปีใหม่เขาจะขึ้นเฮียน
อ๋อ ปีใหม่นี่
เขาจะมาเอิดแล้ว
อ๋อ เขาจะขึ้นเรือนใหม่ เขาจะมาเอิ้นพ่อจ้ำไปขึ้นเรือนใหม่พร้อม ค่ะ เอางวดนี้ก็คือเป็นฝันต่องวดของอีพ่อ
โอ้ อันก็วด
โตใดพ่อ
แต่ว่า หกตัวตัวหก
เขามาบอกเลยมันบ่อันนี้
เฮ้ เฮ้ ทักเป็นทักที่แต่กูดีวะ
ฝันต่องวด
กราบพ่อบอลลงกราบลงทางนอน
ค่ะ
ทุกเมื่อ
ค่ะ
โอ้
เออมันดีนะ
โอ้
พ่ออันนี้คืออั่นปู่ใส่ชุดขาวบ่มาบอก
ใส่ชุดขาว
กับปู่เฮาหั่นแหล้วคันวางสันนี่พ่อแม่นบ่แสดงว่าปู่มาบอกต่องวด
แล้วสุดครั้งเลย
เป็นงวดเท่าไรติดกันนี่ห้าหรือหกงวดติดกันนี่
โอ้ยโอ้ย
พ่อถาดคือว่าหางวดติดว่าซั่น
คือเรื่องสัก
ถ้าปวด
แม่นแม่นบ่พ่อจักงวดติด
คือแต่ละเจ้าบาทเพิ่นบ่เคยซื้อเลข
อ๋อถูกห้างวดติดแต่ว่าไม่ได้ถูกเยอะหมายความแต่ว่าดอนนี่เพิ่นให้ห้างวดติด
จ้า อ่า
แต่ว่าพ่อบ่ได้ถูกซุงวดเนาะพ่อเนาะนะคะ
โอ้ยสามสองกระถือ
ค่ะ
บ่ปาก
โอ้ <laughs> หมกเม็ดตัวนี้
ตามเช้าก็คือเขาเจ้าย่านเราคนย่านเรากินเรา อันนั้นถึงสิเขาขอแล้วคือคือ
อ๋อ ให้พ่อถืออีกเด้องวดนี้อย่าลืมหกศูนย์ศูนย์หกเนาะพ่อเนาะ
ตัวชอบตัวละเก้าบาทสิบบาท
ค่ะเอาผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งนะคะกะถ้าโชคถ้าหมานอย่าลืมนะคะเอาตัวเลขของพ่อไว้เป็นแนวทางนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะให้โชคให้หมานสุขุสุขคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้น่ะบัวคอยติ
เด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
เอาบ่เอาบ่